กาญจนบุรี สลดไฟไหม้บ้านคุณตาวัย 82 ปี พยายามช่วยภรรยาป่วยติดเตียงวัย 79 ปี สุดท้ายช่วยไม่ได้ถูกคอกดับคาห้อง ด้านอดีตนายกไลฟ์สด ระดมทุนช่วยเหลืองานเหตุฐานะยากจน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจโทประพันธ์ มั่นพุทธ สว.สอบสวนสภ.ห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสภ.ห้วยกระเจาว่าเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ บ้านเลขที่ 228/1 หมู่ 10 บ้านยางทอง ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา หลังรับแจ้งจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ จากนั้นจึงรีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงพบเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลสระลงเรือ และอบต.ดอนสแลบ รวมทั้งมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีเขตห้วยกระเจา และเจ้าหน้าที่กู้ภัยกาญจนบุรีจุดบ้านหนองปลิง ร่วมกันฉีดน้ำจนเพลิงสงบลงแล้ว แต่ยังมีกลุ่มควันคุกรุ่นอยู่ เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเพื่อให้เปลวไฟ ไม่ปะทุลุกไหม้ขึ้นมาอีก จากการตรวจสอบภายในบ้าน ผลปรากฏพบร่างของนางประเทืองทองอิน อายุ 79 ปี เจ้าของบ้าน และเป็นผู้ป่วยติดเตียงถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนอน ซึ่งสภาพศพเหลือแต่อวัยวะภายในกะโหลก และกระดูกบางส่วนเท่านั้น จากสภาพศพ สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก หลังจากเคลียร์พื้นที่ได้พนักงานสอบสวนสภ.ห้วยกระเจา จึงร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลห้วยกระเจาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ชันสูตรพลิกศพ ซึ่งทางครอบครัวและญาติไม่ติดใจถึงสาเหตุการตาย เจ้าหน้าที่จะได้มอบให้นำไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป ทั้งนี้นายบุญช่วยทองอินอายุ 82 ปี สามีของผู้เสียชีวิต ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า ตนกับภรรยานอนพักอยู่คนละห้อง ซึ่งก่อนเกิดเหตุตนกำลังจะเข้าไปนอน ระหว่างนั้นสังเกตเห็นแสงไฟกำลังลุกไหม้มาจากห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ตนจึงออกไปดูและพยายามที่จะดับ แต่ไม่สามารถดับได้ อีกทั้งยังได้พยายามช่วยเหลือภรรยาที่นอนป่วยติดเตียง แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ เนื่องจากเปลวไฟได้ลุกไหม้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว ดังนั้นตนจึงวิ่งออกมาจากบ้าน แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กัน แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ เพลิงได้ลุกไหม้บ้านเสียหายหมดทั้งหลัง ส่วนภรรยาถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ภายในห้อง ซึ่งตนไม่ทราบเช่นกันว่าสาเหตุการเกิดไฟไหม้นั้นเกิดจากอะไร จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบว่า บ้านพักหลังดังกล่าวเป็นบ้านปูนชั้นเดียว โครงบ้านก่อสร้างด้วยไม้ที่มีสภาพเก่า ซึ่งตัวบ้านมี3ห้องนอน ส่วนห้องที่เกิดไฟไหม้เป็นของลูกสาวกับลูกเขย ขณะเกิดเหตุนั้นเจ้าของไม่ได้อยู่ภายในบ้าน จากสภาพของบ้านทำให้กลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่จะต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจมาตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง สำหรับบ้านและทรัพย์สินที่ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด มีมูลค่าประมาณ 600,000 บาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะเดียวกันพบว่านายอนุชาสุขเชิงชาย อดีตนายกอบต.สะรงเรือ ได้ทำการถ่ายวิดีโอไลฟ์สด พร้อมกับกล่าวประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้พี่น้องชาวตำบลสะรงเรือ รวมทั้งผู้ที่เห็นการไลฟ์สด ให้มาบริจาคเงินช่วยเหลือเป็นค่าทำบุญงานศพ เนื่องจากครอบครัวของผู้เสียชีวิตมีฐานะที่ยากจน พร้อมเขียนระบุว่าขอบคุณมากครับทุกคน สำหรับผู้ที่มีจิตใจอยากช่วยเหลือครอบครัวลุงช่วยทองอิน สมทบทุนร่วมจัดงานศพโอนเงิน 430-220-7321 TTB ธนาคารทหารไทย ชื่อบัญชีลัดดาวันทีละดำรงชัย หลานสาวของป้าประเทืองทองอิน ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวารินรายงาน